ทำไมต้องเป็นสมาชิกกับศิวิไลมอลล์ใช่ไหมคะทุกคนง่ายมากค่ะ เพราะที่ศิวิไลมอลล์นะคะช็อปง่ายค่ะ ขายสบายค่ะทุกคนและก็รับรายได้ทุกวันค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เรายังสามารถไปสร้างธุรกิจบนรายจ่ายของเราได้อีกค่ะทุกคน โดยมี 4 แกนหลักนะคะทุกคนที่สามารถทำให้เรามีธุรกิจที่ศิวิไลมอลล์ได้ค่ะ แกนที่ 1 ก็คือ สวนผลไม้แฮปปี้ฟรุตตี้ค่ะหรือลิขสิทธิ์สวนผลไม้แฮปปี้ฟรุตตี้ค่ะเป็นเกมนะคะเป็นเกมที่เราเข้าไปเล่นแล้วเราสามารถสร้างรายได้ค่ะสร้างรายได้เพื่อเอามาช้อปปิ้งนะคะในห้างศิวิไลมอลล์ของเราได้ค่ะทุกคน และสามารถสร้างโครงข่ายผู้บริโภคให้เราด้วยนะคะไอเกมนี้นะ เกมกล้วย AI นะคะทุกคน และแกนที่2นะคะทุกคนคืออะไรรู้ไหมคะก็คือ ศิวิไลมอลล์ไงคะห้างช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ที่เราสามารถนะคะชักชวนคนค่ะผู้คนค่ะ เข้ามาช้อปปิ้งค่ะที่ศิวิไลมอลล์ค่ะทุกคนแล้วเราก็สามารถได้รับส่วนแบ่งการตลาดที่ศิวิไลมอลล์ค่ะทุกคนวันนี้เราไปชวนเพื่อนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน ใกล้บ้านเราอร่อยใช่ไหม เขาไม่ให้เงินเราเรายังชวนเขาไปเลยทุกคนแต่วันนี้ถ้าเราชวนเขามาช้อปปิ้งที่ศิวิไลมอลล์นะคะคุณสามารถได้ค่าตอบแทน 10% ค่ะทุกท่านโอ้โหจากการที่ชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องมาช็อปค่ะทุกคน และแกนที่ 3 ก็คือนะคะหลักประกันในการคุ้มครองชีวิตเราค่ะกับศิวิไลไทยแคร์ค่ะ คือสวัสดิการค่ะคือสวัสดิการนะคะเป็นหลักประกันที่เข้ามาคุ้มครองค่ะคุ้มครองให้เฉพาะกับสมาชิกศิวิไลเท่านั้นค่ะและหลักประกันนี้นะคะกติกาสุดว้าวมากใครอยากรู้นะคะติดตามไว้ค่ะทุกคน และก็แกนที่ 4 นะคะนั่นก็คือคอร์สวางแผนค่ะทุกคนคอร์สวางแผนการเงินการลงทุนฟินเอ็กค่ะวันนี้นะคะทุกท่านสามารถนะคะเข้ามาเป็นนักลงทุน ได้ที่ศิวิไลมอลล์กับฟินเอ็กค่ะทุกคนเป็นยังไงคะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ